สวัสดีครับ ผมโอมนะครับที่ปรึกษาการขาย Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการครับสำหรับวันนี้นะฮะโอมมี Honda HR-V นะครับ Minor Change นะครับมาแนะนำจะบอกเลยว่าคันนี้นะครับไมล์40,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับรุ่นรถนะครับจะเป็น HR-V 1.8 EL นะครับตัวรถปี 2018 นะครับคันนี้ ราคานะครับ 769,000 บาทจะได้เต็มฟรีดาวน์นะครับใครที่หารถ ปีใหม่ไมล์น้อยๆใช้งานอยู่นะครับตามโอมมาชมคันนี้ได้เลยครับ สำหรับ Minor Change คันนี้นะครับดูที่ไฟหน้านะครับจะเป็น LED แล้วนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ Daylight Timing นะครับถ้าเราสตาร์ทรถขึ้นมานะครับ ตัวรถสีขาวมุกนะครับ Minor Change แล้ว Minor Change เนี่ยตั้งแต่ปี 2018 เนี่ยนะครับก็จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ EL จะเป็นรุ่นรองท็อปนะรองจากตัว RS จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ แต่ว่าออปชันที่เขามีมาให้เนี่ยจะบอกเลยว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น lane watch ด้านข้างนี่นะครับ คันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดของแท้มาแล้วนะครับ น้ำมันรองรับไปถึง E85 กล้องหลังเซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบๆนะครับนี่ ซื้อไปไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ ด้านท้ายเนี่ยจะบอกเลยว่า กว้างมากๆนะครับนี่ ใส่ของได้เยอะเลยนะครับอเนกประสงค์นะฮะสำหรับตัวเบาะหลังเนี่ยก็สามารถพับเรียบได้ แยกได้นะครับซ้ายขวา 70-30 เบาะหนังเนี่ยอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะนี่เป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ หรือว่าเราสามารถพับขึ้นมาได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการใส่ของ แนวตั้งนี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมตัวเลขไมล์นะครับ มาดูฝั่งคนขับกัน ตัวเบาะ ให้เบาะ ออโต้มา นี่นะครับ ลูกค้าที่ ต้องการปรับสูงต่ำเนี่ยได้เลยนะครับ ปรับที่ตรงนี้ได้นะครับ สตาร์ทรถก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูออปชันภายในกันนะครับ จะบอกเลยว่าน่าใช้มากๆ cruise control paddle shift มีให้อยู่แล้วนะครับ ไฟหน้าออโต้มีให้ วางสายรับสายได้บนพวงมาลัยนะครับ อันนี้ เลขไมล์ 42,156 กิโลนะครับ เท่านั้นไมล์น้อยนะครับ ศูนย์ฮอนด้าขายเองการันตีไมล์แท้อยู่แล้วนะครับ ตัวเบาะคอนโซลหน้าไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ กล้องถอยชัดเจนนะครับ ผมสรุปตัวรถให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เรานะฮะได้ชมรถไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าที่สนใจ HR-V 1.8 EL ปี 2018 คันนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับได้ที่เบอร์ 1334 นะครับ หรือว่าเบอร์มือถือนะครับ 0943254466 นะครับของเราเป็นโชว์รูม Honda ขายเองนะครับ เข้ามาก็อยู่ปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ราคานี้ 769,000 บาทเนี่ยจัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถมือ 2 ใช้งานสักคันหนึ่งนะฮะไม่รู้จะซื้อจากที่ไหนก็อย่าลืมติดต่อโอมได้เลยนะครับ ที่โชว์รูม Honda พัฒนาการนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ